กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นช่วงของการตอบจดหมายค่ะ วันนี้จะเป็นของใครและได้อะไรไปต้องติดตามนะคะ มาไกลเลยพี่ปุ๋ย จังหวัดตากที่อำเภอแม่สอดนะคะโอ้
โอ้ ชายแดนเชียวนะ
ใช่คุณน้องน้ำทิพย์นะคะเขาบอกว่าเนี่ยอยากแต่งหน้าให้ติดทนนาน เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนผิวคล้ำหมายถึงคุณน้องอะนะคะ
<laughs> พูดถึงตัวเองอยู่หรือเปล่า
ผิวคล้ำผิวมันเวลาแต่งหน้าไม่รู้คุณผู้ชมมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่า คือหน้าเวลาออกแดดแล้วมันจะมัน พอมันเสร็จเนี่ยตรงจมูกมันจะเป็นวงวงเหมือนแบบความมันมันออกมา แล้วพอ
น้ำมันไง
ใช่พอซับมาปุ๊บมันก็หลุดออกมาแค่ตรงนี้ แล้วพอเขาจะเติมเข้าไปใหม่โอ้คราวนี้มันยิ่งไปกันใหญ่เลยพี่ปุ๋ยต้องทำยังไงดีคะแบบนี้
จริงๆ คือต้องต้องจากพื้นฐานผิวก่อน ก็คือถ้าเป็นคนผิวมันเนี่ยต้องเลือกผลิตภัณฑ์บำรุงหรือหรือรองพื้นสำหรับคนผิวมันเท่านั้น
ค่ะ อืมชาย control
แล้วก็ ต้องกันน้ำเพราะว่าที่บอกว่าหลุดรอดออกมาเป็นตรงเนี้ย
เออนั่นเนี่ยตึ๊บ
คือด้วยความที่มีน้ำมันตรงเนี้ยแล้วเครื่องสำอางไม่ได้กันน้ำเนี่ยก็จะหลุด พอโดนน้ำมันแล้วจะหลุดออกมาตรงที่เราซับ
อืมมันจะเยิ้มๆเลยใช่ไหมคะเวลาเราซับเนี่ยไอ้ส่วนตรงนั้นก็จะหลุดออกไปใช่
ใช่ ก็ติดเลยเพราะน้ำมันเนี่ยเป็นตัวละลายไอ้พวกที่ยังไม่ได้กันน้ำ
อืมแล้วอย่างนี้สมมตินะคะว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดแค่ตรงนี้จริงๆเนี่ยเราควรจะลบหน้าแต่งใหม่หรือว่าเราควรจะแบบว่าซ่อม
ก
<laughs> ซ่อมได้ไหม
็ คือต้องดูอาการว่าสาหัสแค่ไหน ถ้าเกิดหลุดมาแล้วมัน
ค่ะ
มันโบโซมากมันมันเป็นโบเยอะ
โหเยอะ ค่ะ
ก็แล้วถ้ารองพื้นหนาแล้วตรงนี้โบเยอะเนี่ยควรล้าง
แล้วแต่งใหม่ดีกว่าแต่ถ้านิดๆนะคะ
ใช่ แต่ถ้า รองพื้นบางๆไม่ได้มีอะไร อาจจะใช้แป้งช่วยแต่ว่าต้องซับมันซับเหงื่อแห้งก่อนแล้วใช้แป้งทูเวลง
อืม
แต่ว่าคือต้องลงเผื่อให้ให้เชื่อมตรงตรงรอยขอบด้วย
นะคะ เนอะต้องเชื่อมกันให้แบบว่าเนียนๆหน่อย
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวขอบมันไม่เนียนแล้วมัน
ไม่งั้นชัดขึ้นมายิ่งกว่าเดิม
เออแล้วถ้าถ้าปิดสี
ค่ะ
ถ้าเติมปิดสีจากตรงนี้ตรงนี้ก็จะแด่นออกมา
<laughs> เหมือนแบบว่าศัลยกรรมยังไม่เสร็จ
อ่าตรงนี้ก็จะพุ่งออกมาเลยแบบคือคนละสีเลยที่ฉันเคยเห็นเพราะว่ารองพื้นสีหนึ่งแล้ว
<laughs> นะคะ ล้อเหรอ มาเติมระหว่างวัน
แป้งในตลับในกระเป๋าอีกสีหนึ่งแล้วเอามาเติมตรงที่ด่างปรากฏว่าพอถ่ายรูปมาตรงเนี้ยจะเป็นแบบ
อุ้ยงี้ผิดเลย ชัดเลยใช่ไหมคะ
อ่าเป็นหิมะจับ
นะ นึกว่าอยู่เมืองหนาวอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะแล้วน้องเขาบอกว่าเนี่ยตอนตอนแรกแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นนะคะแต่พอดูรายการนี้แล้วเนี่ยอยากแต่งหน้าให้สวยและติดทนนานเหมือนที่พี่ปุ๋ยแนะนำแต่
<laughs> เออ ส่งรูปมาให้ดูบ้างแต่งหน้าแล้วสวยเป็นยังไง
ใช่ไหม นะคะคุณน้องน้ำทิพย์แต่เขาบอกว่าเลือกเครื่องเครื่องสำอางเนี่ยก็เลือกไม่เป็นก็เลยอยากให้พี่ปุ๋ยแนะนำให้ที่เข้ากับสีผิวของเขาหน่อยค่ะ
หรอ จริงๆคือจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหรือแป้งก็คือเลือกให้เข้ากับสีผิวให้พอดี ไปที่ศูนย์จำหน่าย
อืม
เอ็ม ที ไอ เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลแล้วก็ทดลองทดสอบผลิตภัณฑ์ให้
แนะนำ ค่ะนะคะวันนี้อยากจะขอรองพื้นอายแชโดว์ลิปทุกอย่างเลยค่ะที่เข้ากับสีผิวของหนู
ฮะ
<laughs> นะคะซื้อบ้างอะไรบ้าง
<laughs>
<laughs> นะคะวันนี้พี่ปุ๋ยก็ใจดีค่ะให้ถึงสอง palette ด้วยกัน
โอ้อันนี้ใช้นานเป็นปีเลยอายแชโดว์กับลิปสติก
นะคะ นะคะก็รับไปเลย
ถ้าเป็นโทนสีที่คนผิวคล้ำใช้ได้อยู่แล้ว
ใช้ได้ แน่นอนเลยนะคะยังไงก็รอรับของที่บ้านเลยนะคะคุณน้ำทิพย์จากแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ส่งไป
นะคะ
Delivery
ใครก็ได้อยากจะเขียนมาถามอะไรเราไม่ว่าจะเป็นจดหมายคลาสสิกแบบนี้นะคะ หรือทางอีเมล หรือเข้าไปใน Facebook ก็ได้นะคะ แล้วก็บอกของที่คุณอยากจะได้มาด้วย ถ้าคำถามของคุณได้เลือกอ่านแล้วปุ๊บได้ไปเลยถึงบ้าน ดี วี ดี ด้วยนะคะ ฝากไว้ถ้าเกิดใครอยากจะได้อย่าพลาดเลยสักตอนนะคะคุ้มมากๆ แผ่นละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าซื้อครบ สี่ แผ่นพร้อม ๆ กันเลยก็ได้รับเสื้อไปเลยฟรีๆ เบอร์อยู่ด้านล่างแล้วค่ะ รวมถึงเวิร์กช็อปด้วยที่จะเกิดขึ้นนะคะ ประมาณวันที่ สอง กรกฎาคมนะคะ
ประมาณนะ
ประมาณวันที่ สอง กรกฎาคมนะคะ ในงานสหกรุ๊ปแฟร์นะคะ เบอร์นี้จองที่กันได้เลย ห้าสิบ ท่านได้เสื้อ Beauty Today ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นมาแต่ตัวเปล่าๆเลยค่ะ
มาแต่ตัว
วันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะคะ ต้องติดตามกันให้ได้ครั้งหน้ารับรองว่าเด็ดสกติไม่แพ้กันเลยค่ะ
จะสรรหาการแต่งหน้าแบบพิสดารล้ำลึก
อวกาศบ้างไหมแต่งหน้าไปอวกาศนะคะ และติดตามกันได้ใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้เราต้องลาไปก่อนกับรายการ
Beauty Today ค่ะสวัสดีค่ะ
Beauty Today สวัสดีค่ะ
โอ้ย my god
ยอมอ่ะ
ยอม